ความจริงของแนวรับและแนวต้านที่รู้แล้วจะทำให้การเทรดของคุณดีขึ้นแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความจริงเรื่องนั้นคืออะไร ในวิดีโอนี้ผมจะพาไปดูครับ
คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน การซื้อขาย Forex และ ซี เอฟ ดี มีความเสี่ยงสูง ทาง one Trader ไม่มีส่วนในการชี้นำ แนะนำชักชวนให้ลงทุน และไม่มีการระดมทุนโดยเด็ดขาด
เทรดเดอร์มือใหม่หลายท่านนะครับ มักจะเจอกับปัญหาการตีแนวรับแนวต้านนะครับ ปัญหายังไงนะครับ ตัวอย่างเช่น มีแนวต้านณจุด A จุดนี้นะครับ สุดท้ายเนี่ยพอกราฟขึ้นมานะครับ กราฟกลับทะลุแนวต้าน A ไปนะครับ แล้วก็จะไปมีแนวต้าน B อีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นจุดที่สองนะครับ กราฟก็ทะลุแนวต้าน B ไปอีกนะครับ สุดท้ายไปมีแนวต้าน C อีกนะครับ กราฟก็ไปหยุดอยู่ที่แนวต้าน C ก่อนที่จะกลับตัวลงมานะครับและปัญหานะครับก็คือว่านะครับพอวางแนวรับแนวต้านอะไรเรียบร้อยปุ๊บนะครับ ตีเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราเนี่ยกลับโดนแนวรับแนวต้านหลอกนะครับ แนวรับแนวต้านที่เราเลือกไว้เนี่ยตีไว้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยโดนเบรกทะลุนะครับผมอ่ะอันนี้แหละคือปัญหานะครับ โดนแนวรับแนวต้านหลอกนั่นเองนะครับ หลายคนนะครับเคยเจอปัญหานี้นะครับ แต่ถ้าเราดูวิดีโอนี้จบนะครับ เราจะเข้าใจนะครับความจริงของแนวรับและแนวต้านนะครับว่าทำไมมันจึงเป็นเช่นนั้นนะครับผม อ่ะ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม แนวรับแนวต้านนะครับ ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้หลอกใครทั้งนั้นนะครับผม ตลาดเนี่ยมันแค่สะท้อนพฤติกรรมของคนในตลาด พฤติกรรมของเทรดเดอร์ทั้งหมดในตลาดออกมาผ่านกราฟเพียงเท่านั้นนะครับผม ที่เทรดเดอร์แต่ละคนเนี่ยมีความเชื่อมีมุมมองนะครับ ที่แตกต่างกันเนี่ยมันส่งผลให้กราฟเนี่ยเป็นตลาดที่อยู่ตั้งอยู่บนความน่าจะเป็นนะครับ เราไม่สามารถรับรู้ได้จริงๆเลยนะครับว่าแนวรับแนวต้านไหนนะครับที่ราคาจะไปหยุดอยู่กันแน่นะครับ เพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยแต่ละคนแต่ละกลุ่มเทรดเดอร์เนี่ยก็มีการมองแนวรับแนวต้านที่แตกต่างกันนะครับ ตัวอย่างเช่นเทรดเดอร์กลุ่ม A นะครับใช้ trend line ในการตีแนวรับแนวต้านนะครับ แต่เทรดเดอร์กลุ่ม B นะครับใช้ตัว order block เทรดเดอร์กลุ่ม C นะครับใช้เป็น demand zone นะครับอาจจะเป็นเทรดเดอร์กลุ่มสุดท้ายนะครับก็ดันไปใช้ตัว Fibo อีกนะครับ แต่ละคนเนี่ยใช้แนวต้านแนวรับนะครับต่างกัน มีเทคนิคต่างกันทั้งนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยตลาดเนี่ยมันก็เลยนะครับไม่รู้นะครับว่าจะไปหยุดอยู่ที่แนวต้านไหนนะครับ แนวรับแนวต้านเต็มไปหมดทั่วกราฟเลยนะครับ มีการทับซ้อนกันทุกทุกส่วนของกราฟเลยนะครับ ขึ้นไปเนี่ยก็มีแนวต้านตรงนี้นะครับ ขึ้นไปก็มีแนวต้านตรงนี้ ขึ้นไปก็มีแนวต้านตรงนี้คำถามคือ เราจะรู้ได้ไงนะครับว่ากราฟจะไปหยุดอยู่ที่แนวต้านไหนนะครับคำตอบนะครับตอบง่ายๆเลยนะครับเราไม่รู้นะครับเราไม่รู้เลยนะครับว่ากราฟจะไปหยุดอยู่ที่แนวรับแนวต้านไหน นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าทุกแนวรับแนวต้านเนี่ยมันล้วนเป็นผลของแรงซื้อแรงขายนะครับของคนในตลาดที่เห็นต่างกันนะครับมีมุมมองและความคิดที่ต่างกันทั้งนั้นนะครับไอการแสดงผลของมันเนี่ยมันก็เลยออกมาแบบสุ่มนะครับมันสุ่มเลยนะครับว่าจะไปหยุดอยู่ที่แนวรับแนวต้านไหนเราไม่มีทางรู้นะครับเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเกมการเทรดเนี่ยมันเป็นเรื่องของความน่าจะเป็นนะครับดังนั้นเนี่ยรากฐานของมันมันคือการตั้งอยู่บนความน่าจะเป็นนะครับเราอย่าไป คิดว่าแนวต้านนะครับแนวรับหลอกเรานะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่หลอกหรอกครับธรรมชาติของมันเป็นแบบนั้นนะครับมันวิ่งมั่วนะครับมันวิ่งสุ่มนะครับอาจจะไปหยุดอยู่ที่แนวต้าน A แนวต้าน B แนวต้าน C ก็ได้ไม่มีใครรู้นะครับเพียงแต่ว่า เราจะมีเคล็ดลับนะครับมีเทคนิคอะไรบางอย่างที่สามารถทำให้เราหาจุดเข้าและบริหารความเสี่ยงออกมาได้นะครับอ่าการไอเทคนิคจุดนี้แหละนะครับมันจะทำให้เรานะครับได้เปรียบนะครับในการ หาแนวรับแนวต้านนะครับที่จะเข้าออเดอร์นะครับผมอ่ะผมค่อนข้างมั่นใจเลยนะครับว่าท่านใดที่ดูคลิปนี้จบนะครับจะมีการเทรดนะครับที่ดีขึ้นนะครับถ้าสามารถ เข้าใจได้จริงๆนะครับว่าตลาดเนี่ยมันคือเกมของการตั้งอยู่บนความน่าจะเป็นนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับเกริ่นคร่าวๆไว้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันเลยครับไปดูกันเลย โอเคครับเรามาดูสไลด์นี้กันนะครับ สไลด์ที่ผ่านมานะครับหลายท่านน่าจะทราบกันแล้วนะครับว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยมันก็เกิดจากความเชื่อและมุมมองของเทรดเดอร์แต่ละคนทั่วโลกนะครับที่คิดเห็นนะครับและมีความเชื่อที่แตกต่างกันนะครับดังนั้นมันก็เลยส่งผลให้แนวรับแนวต้านเนี่ยบนกราฟเนี่ยมีหลายแนวนะครับและเราไม่รู้เลยนะครับไม่สามารถรู้ได้นะครับว่าราคาจะไปหยุดอยู่ที่แนวรับแนวต้านไหนคำถามนะครับก็คือว่าแล้วเราจะทำยังไงล่ะถ้าเราไม่รู้ว่าแนวรับแนวต้านไหนที่ราคาจะไปหยุดอยู่นะครับแล้วเราจะ เข้าออเดอร์นะครับเราจะเข้าคำสั่งยังไงนะครับให้ มี เอส แอล นะครับและ ที พี ที่มันชัดเจนและปลอดภัยที่สุดนะครับและก็มี อาร์ อาร์ ที่สูงนะครับผมเราจะทำยังไงนะครับในเมื่อเราไม่รู้ว่าราคาเนี่ยจะไปหยุดอยู่ที่ตรงไหนนะครับผมอ่ะเรามาดูสไลด์นี้ไปพร้อมๆกันนะครับเนื่องจากตลาดเนี่ยมันไม่ได้ถูกควบคุมโดยใครคนหนึ่งนะครับแต่มันคือผลรวมของคำสั่งซื้อขายทั่วโลกนะครับดังนั้นแน่นอนว่าเราไม่สามารถรับรู้ได้อย่างแน่ชัดนะครับว่าราคาจะมีการเบรกหรือเด้งแนวรับแนวต้านไหนนะครับดูตรงนี้ดีๆนะครับสิ่งที่เราทำได้นะครับมีอยู่อย่างเดียวก็คือเราต้องวิเคราะห์ความน่าจะเป็นและเตรียมแผนรับมือโดยดูจากร่องรอยของการสะสมแรงที่ตลาดนะครับได้ทิ้งเอาไว้นะครับซึ่งมันแสดงออกมาผ่านทางสัญญาณความขัดแย้ง หรือ Divergence นั่นเองนะครับ Divergence มันคือการสะสมแรงนะครับ เพื่อที่จะใช้ผ่านทะลุแนวรับและแนวต้านนะครับผมอ่าเกริ่นแบบนี้ก่อนนะครับ เราไปดูสไลด์ถัดไปกันต่อนะครับ เรามาดูความหมายของ Divergence นะครับ หลายท่านที่เคยดูความรู้เรื่อง Divergence เนี่ยที่ผมลงในช่อง One Trader นะครับผม น่าจะรู้แล้วนะครับว่า Divergence คืออะไรนะ แต่ท่านที่ยังไม่รู้นะครับ มาดูกันอีกรอบนะครับ Divergence เนี่ยมันก็คือการขัดแย้งกันระหว่างราคากราฟนะครับกับ Indicator หรือก็คือนะครับราคากราฟเนี่ยเคลื่อนที่ไปทิศทางหนึ่งนะครับผม แต่ Indicator เนี่ยในที่นี้คือ อาร์ เอส ไอ นะครับกลับเคลื่อนที่ไปอีกทิศทางหนึ่งนะครับ ราคาเนี่ยจากภาพด้านซ้ายนะครับ ราคาลงนะครับทำ low ที่ต่ำลงนะครับ lower low แต่ Indicator ด้านล่าง อาร์ เอส ไอ เนี่ยกลับทำ low ที่สูงขึ้น หรือว่า higher low นั่นเองนะครับ เมื่อราคานะครับกับ Indicator เกิดการขัดแย้งกัน แบบนี้เราจะเรียกว่าเกิดสัญญาณ Divergence ขึ้นมานะครับ เมื่อเกิดสัญญาณ Divergence ขึ้นมาจะหมายถึงจำไว้ดีๆนะครับ กราฟกำลังสะสมแรงซื้อหรือแรงขายเพื่อใช้ทะลุผ่านแนวรับแนวต้าน และจะส่งผลให้กราฟเกิดการพักหรือกลับตัวนะครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าเมื่อเราพบสัญญาณ Divergence ปรากฏขึ้นมาบนกราฟเนี่ยไม่ว่าจะ time frame ใดก็ตามแต่นะครับ แสดงว่ากราฟเนี่ยมันกำลังสะสมแรงอะไรบางอย่างนะครับอ่าสะสมแรงซื้อก็ได้หรือแรงขายก็ได้นะครับ แต่ภายหลังจากการสะสมแรงเนี่ยมักเกิดการระเบิดของราคานะครับ มีการขยับเคลื่อนที่ไปทางทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะครับผมดังนั้นเนี่ยการสะสมแรงนะครับหรือ Divergence นะครับ เราจะนำมาใช้ประกอบกับแนวรับแนวต้านได้ยังไงนะครับ ผมต้องบอกแบบนี้ครับว่าสมมุติว่าเราใช้แนวรับแนวต้านจาก Demand Supply Zone นะครับอ่ะอาจจะมีแนวรับแนวต้านจาก Demand Zone อยู่ตรงนี้นะครับ แนวต้าน A นะครับอ่ะเอาเป็นแนวรับแล้วกันนะครับ ราคาปรับตัวลงมานะครับ มีแนวรับอยู่ สอง แนว คือแนวรับจาก Demand Zone และแนวรับจาก Trend Line สอง สองแนวนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะเลือกเข้าแนวรับไหนนะครับ เราก็ต้องดูว่าแนวรับไหนนะครับที่เกิดสัญญาณ Divergence ขึ้นมานะครับ ถ้ามีสัญญาณ Divergence เกิดขึ้นมาณแนวรับ A ด้านบนนี้นะครับ เราก็เข้าออเดอร์และตั้ง เอส แอล ใต้แนวรับ A แค่นั้นนะครับ เพราะว่าหมายความว่าแนวรับ A เนี่ยบริเวณนั้นนะครับ คนในตลาดส่วนใหญ่เนี่ยมีความเชื่อว่านะครับ แนวรับนี้จะเอาอยู่นะครับ จึงได้เกิดการสะสมแรงด้วย Divergence ขึ้นนะครับ ดังนั้นถ้าแนวรับ A เอาอยู่เนี่ย เอส แอล ก็ควรวางไว้ด้านล่างแนวรับ A เท่านั้นนะครับ แล้วก็เข้าออเดอร์ buy ไป อ่ะโอเคครับ พูดแล้วไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมพาไปดูสไลด์ถัดไปกันนะครับ ไปดูภาพประกอบกัน โอเคครับ เรามาดูภาพประกอบที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้กันนะครับผม เราสามารถใช้ตำแหน่งที่เกิดสัญญาณ Divergence นะครับ วงเล็บว่าเกิดการสะสมแรงเนี่ยมาเป็นจุดเข้าได้โดยตั้ง เอส แอล ใต้แนวรับที่มีการสะสมแรงและ ที พี ที่แนวต้านนะครับผมจากภาพเนี่ยผมสมมติให้เป็นแนวต้าน เอ บี ซี นะครับทำไมผมถึงให้ เอ บี ซี นะเพราะว่าเราเนี่ยไม่รู้เลยนะครับว่าแนวต้านไหนจะต้านราคาไว้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราเจอแนวต้านไหนเนี่ยมันก็สามารถเกิดการเปลี่ยนทิศทางหรือว่าเกิดการกลับตัวได้ทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเอาปลอดภัยเนี่ยเราก็ไปออกปิดออเดอร์นะครับที่แนวต้าน A นะครับ ถ้าอยากเสี่ยงหน่อยก็มาปิดที่แนวต้าน B และแนวต้าน C นะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าเราไม่มีทางรู้ได้เลยนะครับ ว่าราคาจะไปหยุดอยู่ที่แนวรับแนวต้านไหนนะครับอ่ะโอเค เราตัดกลับไปที่ Divergence นะครับ เราจะสามารถใช้ Divergence เนี่ยมาเข้าออเดอร์ได้ยังไงนะครับเราเนี่ยต้องมีความรู้เรื่องแนวรับแนวต้านทุกชนิดก่อนนะครับ แล้วเราตีรอไว้เลยว่าโซนนี้นะเป็นแนวรับแนวต้านจากอ่า order block นะครับ โซนนี้นะครับเป็นแนวรับแนวต้านจาก trend line นะครับ แนวรับแนวนี้นะครับเป็นแนวรับแนวต้านจาก เอฟ วี จี นะครับผมตีรอไว้ก่อนนะครับ แต่เนี่ยเราอย่าเพิ่งเข้านะครับ พอราคาวิ่งลงมาถึงแนวรับหรือแนวต้านนั้นๆนะครับ เราค่อยไปสังเกตว่ามีการสะสมแรงหรือไม่นะครับ แบบไหนถึงเรียกว่าสะสมแรงนะครับ นั่นก็คือเราต้องดูผ่านสัญญาณ Divergence นั่นเองนะครับ สมมุติว่ากราฟนะครับลงมานะครับจากภาพนะครับนี่นะครับลงมานะครับมีแนวรับ A แนวรับ B นะครับแนวรับ A เนี่ยผมสมมุติให้เป็นแนวรับจากตัว trend line แล้วกันนะครับ ส่วนแนวรับ B เป็นแนวรับจากตัว order block นะครับหรือว่า demand นะครับผมอ่าทีนี้เนี่ยราคาลงมาปุ๊บปุ๊บนะครับเกิด divergence ขึ้นนะครับเกิด divergence ขึ้นบริเวณแนวรับ A นะครับท่านใดที่ยังไม่เรียนเรื่อง divergence นะครับไปย้อนดูใน Channel 1Trader ได้นะครับผมอ่าผมใส่วิดีโอเรื่อง divergence นะครับไว้ให้เป็นชั่วโมงเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับอ่ะโอเคพอเกิดสัญญาณ divergence นะครับเกิดขึ้นมาบริเวณแนวรับ A นะครับซึ่งเป็นแนวรับจากเส้น trend line นะครับเราเนี่ยจะตั้ง เอส แอล ใต้แนวรับ A นะครับโดยทำการเข้า order buy นะครับไปปิดที่แนวต้านด้านบนนะครับถามว่าแนวต้านด้านบนนะครับอาจจะเป็นแนวต้านจาก order block ก็ได้แนวต้านจาก supply zone ก็ได้แนวต้านจากตัว trend line ก็ได้แนวต้านจาก เอฟ วี จี ก็ได้แนวต้านอะไรก็ตามแต่นะครับเราเนี่ยเราสามารถใช้แนวต้านได้ทุกแนวเลยนะครับผมอ่าเพียงแต่ว่าให้เราตีรอไว้นะครับว่าแนวต้านตรงนี้นะเป็นแนวต้านจุดหนึ่งนะครับแนวต้านด้านบนมีอีกจุดหนึ่งนะครับตีรอไว้นะครับถ้าราคาขึ้นมาถึงเนี่ยเราก็ปิดนะครับเราก็ปิดกำไรนั่นเองนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะครับถามว่าอ้าวแล้วแบบนี้ล่ะถ้าเราเข้าด้วย divergence นะครับที่แนวรับ A แต่แนวรับ A โดน เอส แอล ล่ะทำไงนะครับอ่าก็ต้องยอมรับนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเราไม่มีทางรู้ได้เลยนะครับว่าราคาจะไปหยุดอยู่ที่แนวรับแนวต้านไหนนะครับถ้าเกิดการสะสมแรงที่แนวรับ A และราคาไม่สามารถปรับตัวขึ้นไปยังแนวต้านได้นะครับ ก็แสดงว่านะครับการสะสมแรงครั้งนั้นนะครับ ยังไม่มีความหนาแน่นมากพอนะครับ ดังนั้นเนี่ยกราฟก็เลยมีการปรับตัวลงต่อไปที่แนวรับถัดไปนะครับ ให้เรารอการสะสมแรงหรือว่าเกิด divergence อีกรอบนะครับ ใน time frame อะไรก็ตามแต่นะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมแนะนำเป็น time frame เอ็ม ห้า นะครับผม เอ็ม ห้า กับ เอ็ม สิบห้า เนี่ยจะค่อนข้างชัดแล้วก็เร็วนะครับสำหรับการดู divergence หรือการสะสมแรงนะครับอ่าถ้าไอ เอส แอล ที่แนวรับ A เนี่ยโดนปุ๊บเนี่ยเรามารอ divergence ที่แนวรับ B อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ เอส แอล เนี่ยใต้แนวรับ B แค่นั้นนะครับ ไปปิด ที พี ที่แนวต้าน A ด้านบนนะครับ แต่ถ้าท่านใดอยากจะปิดแนวต้าน B แนวต้าน C ก็ได้นะครับ แต่อย่าลืมว่า ด้วยความที่เราไม่รู้เลยเนี่ยว่ามันจะเบรกแนวต้าน A ได้ไหมเนี่ย เราเนี่ยควรจะปิดที่แนวต้าน A ไว้ก่อนนะครับ หรือไม่ก็แบ่งปิดกำไรหรือกันทุนเอาไว้นะครับ อย่าไปถือลุ้นเอาแนวต้านไกลๆนะครับ เพราะว่ากว่าจะถึงแนวต้านไกลๆเนี่ย มันมีแนวต้านใกล้ๆอีกหลายแนวนะครับที่ขวางอยู่นะครับ มันไม่จำเป็นต้องถึงและเกิดการกลับตัวลงต่อหรือว่าลงตามเทรนได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยที่ปลอดภัยที่สุดเนี่ยคือเล่นในกรอบแนวรับและแนวต้าน buy จากแนวรับไปปิดที่แนวต้านที่ใกล้ที่สุด อันนี้คือง่ายสุดนะครับผม เราจะไม่ต้องลุ้นเลยว่าจะเบรกได้ไหมนะครับ เพราะว่าเราก็หนีไว้ก่อนนะครับ โดนแนวต้านปุ๊บก็ปิดไว้ก่อน แบ่งปิดไว้ก่อนนะครับ อ่า อันนี้คือคือการเล่น อ่า การหาการสะสมแรงบริเวณแนวรับและแนวต้านนะครับผม อ่ะ โอเค เรามาดูสไลด์ถัดไปกันนะครับ เมื่อใช้ Divergence นะครับ มาช่วยวิเคราะห์จะสามารถเลือกจุดเข้าได้แม่นยำนะครับ และเสี่ยงน้อยลงนะ เพราะเราจะเข้าคำสั่งในจุดที่มีการสะสมแรงก่อนที่กราฟจะวิ่งนะครับ แต่ต้องอย่าลืมว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าการสะสมแรงในครั้งนั้นจะพาราคาไปสุดที่แนวต้านหรือแนวรับไหนนะครับ ดังนั้นควรเลือกแนวต้านหรือแนวรับสำหรับ ที พี อย่างเหมาะสม วงเล็บนะครับ ถ้าจะ ที พี บริเวณแนวต้านหรือแนวรับที่ไกลออกไปควรแบ่งปิดกำไรหรือกันทุนให้เรียบร้อยเพราะไม่มีใครรู้อนาคตอย่างแน่นอนนะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผม เนี่ยแหละครับความจริงของแนวรับแนวต้านนะครับ เราไม่มีทางรู้เลยนะครับ เน้นย้ำนะครับว่าตลาดแห่งนี้ตั้งอยู่บนความน่าจะเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าราคาเนี่ยจะไปสุดอยู่ที่แนวรับแนวต้านไหนนะครับ ดังนั้นสิ่งที่พอจะใช้นำมาเข้าออเดอร์ได้เนี่ยก็คือการดูการสะสมแรงด้วย Divergence บริเวณแนวรับหรือแนวต้านเท่านั้นนะครับ แล้วก็วาง เอส แอล เอส แอล เนี่ยสำคัญนะครับ อย่าปล่อยลากนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราจะเสียเวลานะครับ ถ้าแนวรับแนวรับนั้นรับไหวจริงเนี่ยกราฟจะต้องเกิดการกลับหรือพักตัวขึ้นแล้วนะครับ สมมุติว่าชุดนี้เนี่ย ดังนั้นเนี่ยเราไม่ควรที่จะตั้ง เอส แอล นะครับ เผื่อออกไปไกลมากนักนะครับ เข้าด้วยแนวรับแนวต้านโซนไหนนะครับ เข้าด้วยแนวรับแนวต้านชนิดไหนนะครับ วาง เอส แอล ไว้ ถัดจากแนวรับแนวต้านชนิดนั้นนะครับอ่าก็ประมาณนี้ครับเรามาสรุปความจริงของแนวรับแนวต้านกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมแนวรับแนวต้านนะครับเกิดจากความเชื่อของผู้คนนะครับมันจึงมีหลายจุดหลายแนวมากมายเต็มกราฟไปหมดนะครับแน่นอนว่าไม่มีใครรู้แน่ชัดนะครับว่าราคาจะเบรกหรือเด้งแนวรับแนวต้านนั้นๆหรือไม่นะครับแต่เราสามารถใช้สัญญาณ Divergence หาการสะสมแรงก่อนกราฟวิ่งเพื่อใช้เป็นจุดเข้าได้โดยจะทำการกำหนดจุด เอส แอล ใต้แนวรับที่เกิดสัญญาณ Divergence นะครับซึ่งมันจะทำให้เรามีแผนเทรดที่ชัดเจนนะครับแล้วก็มีการคำนวณ Risk Reward ออกมานะครับอย่าง เป็นแบบแผนแล้วก็คุ้มค่านะครับผมสุดท้ายผมขอฝากไว้นะครับว่า กราฟไม่ได้โกหกเรานะครับมันเพียงสะท้อนความเชื่อของคนทั้งโลกออกมาในรูปแบบกราฟราคาเท่านั้น นะครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับอย่าคิดว่าแนวรับแนวต้านหลอกเรานะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับคนที่ดูคลิปนี้นะครับจะได้ประโยชน์เกี่ยวกับแนวรับแนวต้านไม่มากก็น้อยนะครับผมหากผิดพลาดประการใดนะต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยอย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับกดคอมเมนต์ด้านล่างเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารจาก One Trader ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง One Trader ด้วยนะครับ